ไหนเพื่อนหายไปไหนละ กระปอมหน่อยอะ เล่นกันทุกวัน ไหน กระปอมหายไปไหนเอาหายเจอ ไหนอยู่ตรงไหน หายเจอ ไหนขึ้นมาข้างบนแล้ว ปอมหน่อยไปถึงไหนแล้ว หาเจอไหมเออเขาขึ้นมาข้างบนแล้ว นั่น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  เอาละเอาละเห็นยังเห็นยัง ไหน เขาเป็นเพื่อนกัน เล่นด้วยกันทุกวันเอาทันไหมเอา อยู่ทางนี้แล้วไหนไหนไหน ไหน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  ไหนไหนหากระปอมเจอไหมเอา ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ไหนเอา ไหนเอาเอาเจอไหมเอา เจอไหมเอาไหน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  อันนี้มันจะหาเจอไหม โอ้โหพังต้นไม้พัง ทำพังโดนตีนะเอาออนิว เล่นของเขาทุกวัน กระปอมตัวนี้เขาจะอยู่ตรงนี้แหละ เขาจะเล่นของเขาทุกวัน เหมือนเพื่อนกันน่ะหยอกกัน ไปแล้วมั้งหาไม่เจอแล้วมั้ง เจอไหม เจอไหมออนิว ไหน หายไปไหนละปอมน้อยหายไปไหนวะ จะหาเจอไหมปอมน้อยเนี่ย หืม จะเจอไหม ไปถึงไหนแล้วเอาอีกแล้ว ลงน้ำอีกแล้ว ลงอีกแล้วเหรอ วันนี้กี่รอบแล้วเนี่ยฮะ เนี่ย อือหือสบาย เนี่ย อือหือ แค่นี้พอ พอเป็นกระใส มาอยู่ทางนี้หรือเปล่า เนี่ย